สวัสดีครับ วันนี้ผมจตุพลนะครับ ก็จะมาลงคลิปนะครับ สั้นๆนะครับ เป็นเสียงเครื่องยนต์ของตัว S หกห้าศูนย์ V แปด นะครับ คันสีดำหล่อๆนะฮะ เป็น แปด ล้อนะครับ จากดิสดิสบุกเลยนะครับ ของเยอรมนีเนาะ อยู่ในประเทศเยอรมนีเนี่ย พอดีเห็นเขา ส่งมานะครับ ส่งมาแล้วผมก็ได้การขออนุญาตนะครับ เขาก็อนุญาตนะครับ เอ่อแต่มันเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นเขาก็ถ่ายเล่นๆมาเนาะ ผมก็เลยขอเขามา เขาก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามารับฟังเสียงเครื่องยนต์กันว่า มันเป็นยังไง นะครับ
<laughs>